เผชิญออร่ากดดันของชายหญิงถอยหลังต่อเนื่องข้าไม่ได้บอกว่าเจ้ากลับไม่ได้เห็นสิงเหอตึงเครียดเมยชิงเฉินผ่อนน้ำเสียงเย็นอธิบายอย่างไม่ใส่ใจเจ้าไม่ต้องตื่นเต้นข้าจ้างคนหลอมเหล็กวิญญาณลี้ลับกับดาบคู่ชีพพูดพร้อมหยิบดาบคู่ชีพดาบนี้ไม่เหมือนก่อนที่ชำรุดตัวดาบยาวเหมือนน้ำใสเงางามมีอักขระพิเศษกลิ่นลึกลับพุ่งมารู้สึกถึงแรงกดจากดาบสิงเหอสีหน้าสั่นถ้าดาบนี้ไม่มีกลิ่นดำจะเป็นดาบสมบัติไม่แปลกที่เมยชิงเฉินหวงขอบคุณเหล็กวิญญาณลี้ลับของเจ้าตอนนี้ดาบยังมีกลิ่นมืดรุกรานรบกวนเจ้าซ่อมอีกหน่อยได้ยินน้ำเสียงนุ่มของเมยชิงเฉินสิงเหอประหลาดใจเมยชิงเฉินกินยาผิดวันนี้หรือทำไมพูดกับข้าด้วยน้ำเสียงนี้เงยมองดวงตาเย็นสวยของเขาความเย็นชาและรังเกียจลดลงไร้เจตนาข่มขู่สถานการณ์กลับกันเมยชิงเฉินยิ่งแสดงไมตรีสิงเหอยิ่งรู้สึกว่าเขามีเล่ห์ดาวร้ายนี้ผิดปกติต้องมีอะไรคงไม่คิดดีหรือข้าเข้าใกล้เจ้าดูว่าคำพูดข้าจริงหรือสิงเหอคว้าดาบถอยหลังเบาๆข้าจะซ่อมดาบนี้ให้เห็นเขากลัวเมยชิงเฉินตาหยีแววตายั่วยวนลึกซึ้งจดหมายที่ส่งไปบ้านพ่อคงได้รับไม่รู้ใบสั่งยาได้ผลหรือรับดาบสิงเหอรู้สึกว่าแตกต่างจากก่อนเสียงดาบเบาเหมือนมีจิตวิญญาณราวกับมีชีวิตให้ความรู้สึกพลิ้วไหวถือดาบคู่ชีพรู้สึกใกล้ชิดเจ้ายืนนั่นอย่าเข้าใกล้อย่ารบกวนข้าซ่อมดาบเมยชิงเฉินพิงกรอบประตูยิ้มแน่นอนหรือเจ้าคิดว่าข้าจะทำอะไรถ้าไม่ต้องให้เจ้าซ่อมดาบคิดว่าข้าจะยืนที่นี่สิงเหอสีหน้าเปลี่ยนหัวใจเหมือนถูกตันอยากตบเขาให้เงียบให้ปิดปากถ้าข้ามีความสามารถหน่อยจะไม่ไร้ความสามารถพลังพิเศษแห่งไม้ทำงานพลังวิญญาณไหลเข้าดาบแสงเขียววาบ สิงเหอเข้าทะเลจิตวิญญาณดาบตรงหน้าเป็นหมอกเมื่อหมอกจางมาถึงที่หญ้าเขียวดอกไม้หอมแต่ไกลมีกลิ่นดำมีพลังเรียกเขาสิงเหอเดินไปที่กลิ่นดำทุกที่ที่ผ่านกลิ่นธรรมชาติสีเขียวกำจัดกลิ่นดำเมื่อมองที่มุมสิงเหอเห็นชายสลบเขาถูกกลิ่นดำล้อมมีความรู้สึกน่าสะพรึงกลิ่นดำจะกลืนเขาสิงเหอใช้พลังพิเศษแห่งไม้กำจัดกลิ่นดำบนร่างเขาเมื่อกลิ่นดำหายอากาศรอบๆสดชื่นลมพัดกลีบดอกไม้ร่วงเมื่อสิงเหอจะสัมผัสเขาชายตื่นดวงตาลึกล้ำเย็นเยือกสาวเจ้าช่วยข้าสิงเหอตกใจคำถามชะงักเจ้าเห็นความสงสัยของสิงเหอเขาหัวเราะเบาข้าเจี้ยนหลินเจ้าใช้เหล็กวิญญาณลี้ลับและพลังปลุกข้าพูดพร้อมยื่นมือเก็บกลีบดอกไม้จากหัวสิงเหอเหมือนระลึกอะไร ต้นไม้นี้ไม่บานนาน ตอนนี้เต็มไปด้วยดอกพีช สาวอยากดื่มเหล้าดอกพีชข้าชงให้เจ้าได้ หรือกินขนมดอกพีชข้าทำให้เจ้าได้ เห็นฉากนี้ สิงเหอมึนงง ทุกอย่างดูไม่จริง หรือซุปดอกพีชขนมดอกพีช เสียงนุ่มลอยมาอีกทำให้สิงเหอได้สติ ไม่ต้องข้าไม่กินของคนแปลกหน้า เขาจะไม่กินมั่ว ไม่ชอบอาหารจากดอกพีชข้าทำอย่างอื่นให้ สาวชอบอะไรข้าทำได้ น้ำเสียงนุ่มมีเสน่ห์ หัวใจสิงเหอเต้น ไม่เป็นไรไม่รบกวนคุณชาย ข้าจะกลับ สิงเหอกำลังจะไป ถูกชายจับข้อมือ สาวอยากถอดหน้ากากดู เห็นใบหน้าหล่อของเขา สิงเหอกระพริบตาสงสัย ถอดได้หรือ ถ้าถอดได้ ทำไมใส่หน้ากาก เห็นความคิดสิงเหอ เสียงชายมีรอยยิ้ม ใบหน้าจริงให้คุณนายดู ถ้าสาวเป็นคุณนายข้า ข้าถอดให้ดูตอนนี้ คำนี้ทำให้สิงเหอตกใจ รีบกดมือเขาเบาๆๆข้าไม่สงสัย ข้าไม่ดู ลาเห็นสิงเหอหนี ชายกระซิบสาว เราจะเจอกันอีก สิงหอกลับสติยืนนิ่ง การสัมผัสที่ข้อมือชัดเจน ความรู้สึกชายังอยู่ เห็นแก้มแดงของสิงเหอ เมยชิงเฉินงง ดาบเจ้า หายสมบูรณ์รับไป สิงเหอถือดาบ เหมือนมันฝรั่งร้อน รีบคืนเมยชิงเฉิน มองดาบในมือ และสิงเหอที่วิ่งหนี เมยชิงเฉินรู้สึกแปลก เกิดอะไร ทำไมสีหน้าสิงเหอเปลี่ยน หน้าแดงด้วย แดงอะไร สิงเหอวิ่งไปหลังบ้าน ใจไม่อยู่กับเนื้อตัว เหยียบหินแม่น้ำล้ม วินาทีล้ม เวินหนานสีพุ่งมาเหมือนลม กอดเขาไว้ เป็นยังไงไม่เจ็บที่ไหน เสียงนุ่มทำให้สิงเหอได้สติข้าไม่เป็นไร เดินเร็วไปหน่อย เห็นเวินหนานสีกอดคุณนายวาลิงเย่ไกลๆเสียใจ ทำไมไม่เห็นก่อน โทษหินนี้ที่เกือบทำเจ็บคุณนาย ใช้พลังพิเศษ หินแตกเป็นผง ออกจากอ้อมกอดเวินหนานสี สิงเหอจะอบขนมปังต่อ ดวงตาจิ้งจอกเต็มไปด้วยความรัก คุณนายข้าจะช่วยถ้าไม่ฉวยโอกาส คุณนายจะจำแต่ความดีของเวินหนานสี สิงเหอรู้สึกถึงกลิ่นยั่วยวนคุณนายเหนื่อยไหม ข้าจะช่วยถือ เบาเบาเบาไม่เหนื่อย ไม่ต้องช่วย ถ้าจิ้งจอกเลวช่วย จะอบขนมปังอะไร ดวงตาจิ้งจอกยั่วอีก หรือเพราะเมื่อกี้ไม่แนบตัว เห็นสีหน้าจิ้งจอกเลว สิงเหอต้องรีบจัดการ วาลิงเย่น้ำในถังน้อย ช่วยตักน้ำหน่อย ได้ยินคุณนายสั่ง ดวงตาจิ้งจอกเป็นประกาย คุณนายต้องการอะไร ข้าจะทำ พูดจบวิ่งไปตักน้ำ สิงเหอถอนหายใจ ถ้าวาลิงเย่เป็นแบบนี้ เขากลัวจะใจอ่อน เขาไม่ใช่ใจแข็ง ถ้าทนไม่ได้รักขึ้นมา ถ้าพวกเขาอยากไปจะทำยังไง สิงหอกลัวสิ่งที่ร่างเดิมทำไม่เชื่อว่าจะลืมเร็วการรู้จักสัตว์คนด้วยตัวตนใหม่อาจไร้ภาระในอดีตเวินหนานสีที่มาส่งฟืนเห็นสิงเหอเหมือนครุ่นคิดคุณนายมีอะไรในใจหรือกังวลอะไรได้ยินเสียงนุ่มเหมือนน้ำสิงเหอลดการป้องกันเวินหนานสีเจ้าบอกว่าจะไม่ทิ้งข้าข้าไม่รู้ทำไมข้าไม่บังคับพวกเจ้าถ้าวันหนึ่ง เจ้าพบคุณนายสัตว์ที่ชอบอยากไปข้าจะให้เจ้าเป็นอิสระได้ยินคำตัดขาดดวงตาเวินหนานสีหนักเหมือนตัดสินใจ เขากอดสิงเหอก้มลงจูบเงียบแต่ดังคุณนายไม่ฟังคำใจร้ายไม่คิดว่ากลิ่นเขาจะหวานสิงเหอดวงตาหรี่ไม่คิดว่า ชายนุ่มนวลจะตรงขนาดนี้มึนงงรู้สึกถึงกลิ่นหอมรอบตัวกลิ่นจางยั่วยวนต้านไม่ได้สิงเหอสมองว่างรู้สึกหายใจไม่ออกนาน เขาค่อยๆปล่อยอย่าพูดคำใจร้ายข้าเป็นสามีเจ้าจะไม่ทิ้งเจ้าดวงตาเวินหนานสีหนักมองสิงเหอหลบไม่ได้เสียงคุณนายดังเหมือนไม่ตอบจะไม่ปล่อยบ้าแล้วคุณนายนุ่มนวลทำไมดุจะตายจะตาย เผชิญสิ่งนี้สิงเหอต้านไม่ได้รีบยอมรู้แล้ว ต่อไปไม่พูดคิดว่ายอมจะรอดแต่เวินหนานสีไม่ปล่อยต้องอบขนมปังปล่อยข้าเห็นเขาแก้มแดงเวินหนานสีปล่อยอย่างเสียดายดีข้าจะช่วยสิงเหอถอนหายใจวินาทีนั้นไม่ทันตั้งตัวไม่รู้จะเผชิญเวินหนานสีแบบนั้นยังไงเมื่อช่วยอบขนมปังเขากลับเป็นคนสง่างามกลิ่นแตกต่างจากเมื่อกี้สิงเหอมึน ไม่คิดว่าเขาจะดุขนาดนี้เซียวจี้ฮานในลานเห็นทุกอย่างแม้ปกติเย็นเหมือนน้ำแข็งเห็นฉากนี้ มือสั่น หัวใจเหมือนถูกกดด้วยหินสงบไม่ได้คุณนายสวยการถูกปฏิบัตินุ่มนวลทำให้เขาไม่อาจลืมมองข้ามไม่ได้ลานเริ่มมีกลิ่นหอมขนมปังวัตถุดิบชั้นดีใช้การปรุงง่ายแต่ถึงแปรรูปง่ายเป็นเอกลักษณ์ในทวีปสัตว์ดูนี่ขนมปังเป็นยังไงเห็นสิ่งที่เรียกว่าขนมปังเวินหนานสีตะลึงพูดไม่ออกพ่อครัวราชวงศ์ทำรสนี้ไม่ได้สิงเหอกำลังจะหยิบขนมปังเวินหนานสีคว้ามือเขาระวังร้อนข้าจะทำอาจเพราะสัมผัสใกล้ชิดดวงตาเขามีรอยยิ้มเห็นความกังวลของสิงเหอรอยยิ้มนุ่มนวลยิ่งชัดวางใจข้ามีพลังพิเศษมือไม่ร้อนต่อไปงานนี้คุณนายมอบให้ข้าไม่ต้องทำเองคำพูดอบอุ่นสิงเหอหยิบขนมปังส่งให้เวินหนานสีลองรสชาติ เวินหนานสีไม่รับกัดจากมือเขาสัมผัสนิ้วรสหวานเขาไม่ยั่วข้าหรือต้านไม่ได้ถ้าหวานกินเยอะอย่าห่วงเราเจ้ากินด้วยที่เหลือข้าจะอบสิงเหอมาหาเซียวจี้ฮานนี่ขนมปังอบใหม่ลองรสชาติเห็นคุณนายยิ้มตาหยีเซียวจี้ฮานรู้สึกเขาแตกต่างดวงตาใส รอยยิ้มจริงใจ ขณะเขามึน สิงเหอนึกอะไร กัดขนมปังก่อน วางใจไม่มียา เจ้ากินได้ เซียวจี้ฮานไม่เก่งพูด เงียบๆทำงาน คำพูดของสิงเหอ เขาจดจำในใจ อยากอธิบาย แต่กลายเป็นขอบคุณคุณนาย รสชาติดี เห็นเขากิน ไม่รู้ทำไม รู้สึกว่าเขาหน้าซีดเกิน หรือเพราะยาวันข้ามมา ยานั้นต้องวิธีนั้นถึงล้างได้ ไม่งั้นต้องทน นึกถึงสิ่งนี้ สิงเหอหน้าแดง เซียวจีหาน ข้าจะจับชีพจรดูร่างกายเจ้า มีปัญหาข้าอาจสั่งยาแก้ เซียวจี้ฮานนึกถึงปัญหาในร่าง สีหน้าเปลี่ยน สิงเหอเริ่มจับชีพจร แม้รู้สึกว่าไม่ปกติ ตรวจไม่พบปัญหา โฮสเขามีโรคหนาวตั้งแต่เด็ก โรคหนาวคือพิษหนาวหรือ คล้ายกันเขามีร่างกายน้ำแข็งใส ร่างกายนี้ฝึกเร็วผิดปกติ แต่หนาวสะสมนานกลายเป็นโรคหนาว ได้ยินระบบ สิงเหอใจหนัก ไม่คิดว่าเซียวจี้ฮานจะทน ระบบพูดต่อ วันที่เจ้ามา ร่างเดิมวางยากระตุ้นโรคหนาว เขาเกือบตาย นึกถึงสิ่งนี้ สิงเหออายไม่กล้ามองเซียวจี้ฮาน ทำไมเขาไม่ต่อต้าน ในทวีปสัตว์ กฎสามีคือเคารพคุณนาย ตระกูลเซียวใส่ใจชื่อเสียง สิงเหอตกใจ ความทรงจำของร่างเดิมชัด ไม่แปลกที่พวกเขาอยากหนี ความทรงจำถูกแทรกความเจ็บนี้ติดตัวตลอด ลบไม่ได้ ยิ่งทำให้อยากให้พวกเขาเป็นอิสระ อิสรภาพช่วยลืมอดีต เซียวจีหานเจ้ามีโรคหนาว ข้าทำให้เจ้าเดือดร้อน ความหนาวเหนือทำให้เจ็บหนัก ปกติเจ็บมากหรือ เซียวจี้ฮานประหลาดใจมองสิงเหอ ไม่คิดว่าเขาจะรู้จักการจับชีพจร ข้าไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา อย่ากังวล ข้าจะสั่งยารักษาเจ้า ต่อไปเจ้าไม่ต้องกดพลังเพราะพิษหนาว เซียวจี้ฮานไม่อยากเชื่อ เขารักษาพิษหนาวได้ คำทำนายของหมอดูคือคุณนาย ข้าจะใช้พลังพิเศษรักษาเจ้า วางใจข้าไม่มีเจตนาอื่น แค่รักษาเจ้า ข้าจะทำตามสัญญา เห็นดวงตาเขา เซียวจี้ฮานรู้ว่าเขาจริงใจ ข้าอยากให้พิษหนาวหาย ไม่งั้นกดพลังจะไม่แข็งแกร่ง สิงเหอรีบรักษาเซียวจี้ฮาน ในห้องเขาจะนึกถึงความเจ็บ ความผิดทำให้เขาไม่อยากอยู่ คุณนายต้องถอดเสื้อไหม ถอดอะไร สิงเหอตกใจจนตะกุก ไม่คิดว่าเซียวจี้ฮานจะเร็ว ได้ยินคำว่าถอด สายคาดเอวหลุด สิงเหอปิดตา นี่รูปร่างดีมาก เขารู้สึกหน้าร้อนมือร้อน เจ้าสวมเสื้อเร็ว คุณนายแน่ใจหรือ เสียงเย็นทุ้มทำให้หูสั่น แน่ใจแน่ใจแน่ใจ สิงเหอสมองดัง คิดอะไรไม่ออก เมื่อหันมา เซียวจี้ฮานห่มแน่น สิงเหอใช้ พลังพิเศษแห่งไม้รักษาพิษหนาว พลังพิเศษเหมือนแสงแดด อบอุ่น ไหลในร่างเซียวจี้ฮาน เซียวจี้ฮานหลับตา รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง เหมือนแดดในหิมะ ความอบอุ่นกำจัดหนาว ร่างกายสั่น สิงเหอรู้สึกถึงการต้านของพิษหนาว ขมวดคิ้ว เซียวจีหานอย่าต้านพลังข้า ผลจะช้า เจ้าต้องเชื่อข้า วางใจข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า แต่ พิษหนาวในร่างเหมือนโกรธ ต้านกลับรุนแรง สิงเหอสีหน้าจริงจังรวบรวมพลัง ใช้พลังรักษาเต็มที่ พิษหนาวในร่างเซียวจี้ฮานถูกกด เสร็จแล้วจู่ๆตาพร่า สิงเหอแสลบ รู้สึกถึงความผิดปกติ เซียวจี้ฮานกอดเขา เสียงตะโกนคุณนายไม่สงบ ชายเย็นชาครั้งแรกตื่นตระหนก คุณนายคุณนายข้าจะพาไปหาหมอผี ข้าจะพาเจ้าไปหาหมอผีหุบเขา เมื่อสิงเหอลืมตา รู้สึกถึงกลิ่นหอมของเขา กลิ่นนี้สะอาดสง่างาม ตรงใจข้าจริงๆ คุณนายตื่นแล้ว เจ้าสลบ ข้าจะพาไปหาหมอผีหุบเขาข้าไม่เป็นไร พลังพิเศษใช้มากเกิน ตอนนี้ดีขึ้นการถูกสามีกอด พลังพิเศษฟื้นเร็ว สิงเหอเงยมองดวงตาเขาที่ซับซ้อน รอข้าช่วยล้างพิษหนาว เรื่องในอดีตให้มันผ่าน ดีไหมได้ยินคำนี้ เซียวจี้ฮานสงสัย เรื่องในอดีตคืออะไร ถ้าเจ้าไม่ยอม ข้ากลับก่อน เห็นคุณนายโกรธ เขาตอบทันทีข้าไม่ขัด ข้าตกลงทุกคำเจ้า แม้ไม่เข้าใจ ไม่กล้าถาม ถ้าเขาอยากให้ผ่านก็ผ่าน ขออย่าเป็นไม่ติดค้าง คุณนายล้างพิษหนาว เท่ากับช่วยชีวิต ดีเจ้าวางใจ ข้าจะช่วยเจ้ารักษาพิษหนาว ไม่รอเซียวจี้ฮานตอบ สิงเหอเดินออกไป ลมเย็นพัดผมทำให้เขาสงบ เซียวจี้ฮานถอดเสื้อเพื่อลองข้าหรือ เพราะร่างกายตอนรักษาจะถูกจำกัด ถ้าข้าจะทำอะไรเขาต้านไม่ได้ ดูเย็นชาแต่รอบคอบ มีเล่ห์ ระบบเริ่มโหมดชื่นชม สามีเหล่านี้ ปัญญายอดเยี่ยม ระหว่างเนรเทศเผชิญการลอบฆ่า พวกเขานำเจ้ามาถึงที่นี่ปลอดภัย ความสามารถและปัญญาดีเยี่ยม สามคนนี้จะไม่เป็นศัตรู ทำให้สิงเหอวางใจ สำหรับเขา มีตัวแปรมาก แต่เมื่อนึกถึงเมยชิงเฉิน สิงเหอขมวดคิ้ว เจ้ารู้เกี่ยวกับวิญญาณดาบในดาบคู่ชีพเมยชิงเฉินไหม ทำไมมีวิญญาณดาบ ควรมีแค่พลังวิญญาณ แต่ตอนซ่อม ข้าเห็นชายสวมหน้ากาก กลิ่นเขาดูทรงพลัง เผชิญความสงสัยของสิงเหอ ระบบเงียบ โฮสข้าตรวจไม่ได้ เขาอาจทรงพลังเกินขอบเขตที่ข้าตรวจได้ เหมือนคุณชายเซี่ย มีกลิ่นลึกลับ เว้นแต่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่อาศัยใน ดาบนี้คำพูดทำให้สิงเหอสงสัยยิ่งขึ้น ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้อาศัยในดาบเมื่อไหร่ หรือที่หุบเขามรณะ ร่างเดิมทิ้งดาบระหว่างเนรเทศ ได้ยินว่าเป็นที่ลึกลับ ไม่มีสิ่งมีชีวิตออกมาได้ ไม่รู้เมยชิงเฉิน ใช้วิธีอะไรนำดาบออกจากหุบเขามรณะ